โอเคครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ NickyGamerChanel นะครับ วันนี้เราทำ quest Chocobo กันนะ ใครที่อยากได้ Chocobo มาขี่เล่นๆแบบนี้นะ เราจะมีวิธีการ แบบไหนกันบ้างมาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกพอเรามาถึง Chocobo Ranch หรือฟาร์ม Chocobo นะครับ จะมีคนมาคอยต้อนรับเราเขามีชื่อว่าบินนะครับ เขาจะคอยอธิบายคุณสมบัติของ Chocobo ให้เราฟังนะฮะและถ้าคุณต้องการจะเช่า Chocobo จริงๆนะฮะ เราจะต้องไปคุยกับหลานของเขาครับ ซึ่งอยู่ด้านใน
She started up right after you left. Then you have come to the right place. Back in the day, we had Republic ferries to get us from A to B.
พอเรามาถึงด้านในของฟาร์มนะครับ เราจะเจอเด็กสองคนยืนอยู่ครับ ให้เราไปคุยกับเด็กผู้ชายที่ชื่อบิลลี่นะครับ ซึ่งเขาจะทำหน้าที่ดูแล Chocobo ทั้งหมดภายในฟาร์มนะครับ ให้อาหารทำความสะอาด และคอยปล่อยเช่า Chocobo ให้เราด้วยนะครับ
Got no more birds. Last one went this morning.
ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อว่าชาวนะครับผม ชาวคนนี้จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายขายของฟาร์ม Chocobo แห่งนี้นะครับ ทำหน้าที่แลก point และของตกแต่งที่อยู่ในฟาร์ม Chocobo ทั้งหมดนะครับ ใครที่ต้องการจะแลก point หรือของตกแต่ง Chocobo นะครับ ให้มันแลกได้ที่ชาวนะครับ หลังจากนั้นก็กลับไปคุยกับบิลลี่อีกครั้ง บิลลี่จะบอกสถานที่และวิธีจับ Chocobo ให้กับเรา
Start by looking for fresh tracks. Once you spot 'em, birds are rarely
โดยให้เราไปป่าบนขวาล่างของ map Grassland นะครับ ซึ่งพอไปถึงสถานที่แล้วเราจะเห็น Chocobo สามตัวหันหน้าไปคนละทาง
Yeah! Come on, y'all. Let's go bag us a chocobo.
วิธีการจับนั้นห้ามให้ Chocobo ทั้งสามตัวพบโดยเป็นอันขาด เป้าหมายของเราคือตัวตรงกลาง มีก้อนหินตามทางให้เราเก็บ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ พอ Chocobo หันไปทางที่เราปาหินไปแล้ว ให้เดินย่องเข้าไปใกล้ๆ Chocobo แล้วกดปุ่มสามเหลี่ยม โอเค เป็นอันเสร็จวิธีการในการจับ Chocobo นะครับ
Good bird.
หลังจากที่เราจับ Chocobo ได้แล้ว ให้เรากลับไปที่ฟาร์มเพื่อคุยกับบิลลี่ ซึ่งเขากำลังให้อาหาร Chocobo ตัวที่เราไปจับมาอยู่
Guy.
โอเคครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Chocobo มาเป็นคู่หูที่คอยเดินร่วมทางไปด้วยกันเลยนะครับ
Home, now does it?
ยังไงกันบ้างเพื่อนๆได้ Chocobo มาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าได้ได้นะครับ ก็สรุปว่าภารกิจลุล่วงนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วจะนำคลิปดีๆมานำเสนออีกเช่นกันฮะยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะนี่เป็นคลิปแรกนะครับ
Prep his gear and all that.
บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน
You wait outside.
Here we go. I see the light inside you, brighter.